สวัสดีจ้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ สวัสดีครับผม หายหน้าหายตาเป็นหลายมือจ้ะพี่น้อง เกือบครึ่งเดือนเนาะ เพราะว่าสาวแหล่มื่นมื่นเขาจ้ะพี่น้อง โชคดีอยู่เพราะว่าอ่าสาวแหล่บ่ได้ มื่นแต่แต่ข้างเทิงเนาะสาวแหล่มื่น มองกลางมองที่สาวแหล่ไทยพี่น้องเบิ่งแล้วว่าสาวแหล่ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วเหลืออีกหน่อยนึง บัดที่นี่ สาวแหล่ก็เลยมื่นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโชคดีอยู่เพราะว่าข้างล่างนั่นมันจะเป็นป่าหมากโมเตเนาะเป็นป่าหมากโมเตมันก็เลยดินบ่แข็ง แล้วก็เอ่อ ก็บ่ได้เป็นอีหยังหลายเนาะพี่น้องสาวแหล่ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี แม่แม่พี่พี่ป้าป้าน้าอาน้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงสาวแหล่เนาะสาวแหล่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแต่ตอนนี้อาการดีแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามือ มือที่นั่นมือลงมานะ <laughs> ดากแม่พี่น้องตรงตรงตูดเรานะมันกระแทกกับพื้นเนาะพี่น้องพื้นก็นิ่มอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะ สูงปานกลางเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้สาวแหล่เนี่ยปวด ปวดบงอ่าตรงตูดแล้วก็ตรงสะตรงสะโพกเราแล้วก็มองหลังนะ มันมีรอยร้าวตั้งแต่ปีกายนี่เนาะพี่น้องปีกายปีก่อนนี่ที่สาวแหล่กระดูกสันหลังร้าวที่ตกรอบนั่นนะมันก็เลยเฮ็ดให้ปวด บัดนี้ สาวแหล่ไปหาหมอ หมอเลยว่านั่นไปเฮ็ดจังใดคือจังอันนั้นเกิดอุบัติเหตุอีกว่าซั่นคันสิบอกเขาเจ้าตรงๆก็ บ่กล้าบอกเนาะพี่น้องว่าไปเก็บอ่า หมากบลูเบอร์รี่ขายสาวแหล่ก็เลยบอกว่าพาลูกกันน่ะไปกบปะทู ไปย่างเล่นบัดนี้สาวแหล่ก็เลยมื่นสาวแหล่เลยว่าจังซี่ หมอก็ได้ตรวจได้อีหยังแหละจ้ะพี่น้องคือเอ่อไม่เป็นอะไรมากเพียงแค่ว่าเฮา กระแทกตรงตูดกระแทกตรงตูดแรงมันก็เลยทำให้เราเจ็บหมอก็เลยให้เฮาเอาน้ำร้อนนะพี่น้อง ให้เฮานอนนอนคว่ำเนาะให้เอาน้ำร้อนที่สาวแหล่ซื้อมาตอนคลอดน้องอันเนสนะจ๊ะพี่น้องให้เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็ ประกบตรงอ่าตูด มันจะได้ทะเลาความปวดละกา หมอก็บอกว่า อันเนี้ย ให้พยุงหลังเนาะที่จริงมันจะเป็นที่พยุงท้องตอนท้องน้องอันเนี้ยเนาะหมอเลยบอกว่าอันนี้ก็ใส่ได้คือว่าให้เฮาพยุงหลังไว้พี่น้อง มัดให้มันแน่นๆมัดให้มันแน่นๆพยุงหลังไว้ ประมาณจักสิบมื้อหลังจากนั้นพ่อได้สิบมื้อแล้วสาวแหล่ก็เลย ไปหาหมออีกเพราะว่าหมอนัดอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้มาจับหมองสะโพกสาวแหล่หมองตรงตูดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ถามว่าเจ็บบ่สาวแหล่เลยว่าบ่เจ็บหมอเลยว่าถ้างั้นก็คุณแม่ฟื้นตัวดีมากเร็วมากว่าซั่น หายเป็นปกติแล้วจ้ะพี่น้อง พอหายเป็นปกติแล้วเมื่อนี้สาวแหล่ก็เลยจะไปหาเก็บหมากบลูเบอร์รี่เพราะว่าอย่างที่เพราะว่า เสียลูกค้าไปหลายคนเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็บลูเบอร์รี่ก็ตั้งสิบเอ็ดถังคือว่าสาวแหล่บ่สามารถเก็บให้เขาเจ้าได้เนาะเพราะว่าเราหยุดรักษาตัวเกือบครึ่งเดือนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ก็เลยจะไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่เพราะว่าเงินที่เก็บงวดก่อนเนี่ยหมากใหม่เนี่ยเบิดละจ้ะ <laughs> ซื้อน้ำอยากน้ำกิน
เทิงจ่ายค่ายาค่าหมอนำจ้า
มื้อนี้ก็เลยสิไปใหม่ ลูกค้าบางท่านเพิ่นก็เข้าใจเฮาเนาะ เพิ่นก็ถ่าอยู่แล้วก็บางท่านเพิ่นก็บ่ถ่าเพราะว่าไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวที่เก็บบลูเบอร์รี่ขายก็มีคนอื่นเก็บอีกเนาะพี่น้องบางคนก็เก็บขายในราคาต่ำกว่าเราบางคนก็สูงกว่าเราหรือว่าบางคนก็ เท่าเท่ากับเรา มีทั้งคนไทยคนโนสนะจ๊ะพี่น้องทั้งคนไทยคนโนสเพิ่นก็เก็บขายคือกันเนาะ ใส่เงินเบิดแล้ววันนี้สาแล้วก็ต้องไปหาเงินตัวพี่น้อง แม่นบ่ลูก <laughs> ใช่หรือเปล่าครับ หาเงินเพราะว่าอย่างที่เพราะว่าตามที่สาวแหล่ว่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่มี แผนว่าสิกลับบ้านเนาะ แต่ว่าต้องเฝ้าไปหาเงินก่อนเพราะมีเงินซื้อค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ สาวแหล่ยังบ่รู้เลยว่าสิเก็บได้น้อยหรือได้หลายพี่น้องแต่ว่าจะพยายามเก็บให้หลายที่สุดแล้วก็มื้อนี้ก็สิไปแต่เช้าเนาะก็ บอกพี่เนยแล้วว่าให้แต่งตัวแต่เช้าเพราะตอนนี้ก็เอ่อสามโมงครึ่งแล้วจ้ะแม่ลูกอ่อนก็อย่างเงี้ยจ้ะซัวสิป้อนข้าวลูกซัวสิแต่งตรงแต่งโตเนาะพี่น้อง ผู้ใด ผู้ใดอยากกันได้กาแฟสามารถสั่งได้เลยจ้ะซอยอุดหนุนนะจ้ะ พ่อได้เงินค่าซื้อตั๋วเครื่องบิน <laughs> หาหาได้เงินซื้อตั๋ว กาแฟตาแบรนด์ เอ็น แอนด์ เอ็น ก่อนสิไปขายกาแฟกันจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้จ้ะพี่น้องกาแฟตาแบรนด์ เอ็น แอนด์ เอ็น นะจ๊ะพี่น้องส่วนส่วนผสมของเขาจะมีโสมถั่งเช่ากระบองเพชรแล้วก็ วิตามิน บี หก บี สิบสอง นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ช่วยคุมหิวอิ่มไว สรรพคุณหลายอยู่จ้ะพี่น้องเอ้าบักหลายอยากขายบ่เอ้า หนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะแล้วก็เขาจะมีรสหอมหวานกลมกล่อมจ้ะพี่น้องหวานนี่คือว่าหวานแบบบ่มีน้ำตาลนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนชอบ กินหวานอย่างเสีย พอดีเลยจ้ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่ชอบหวานเขาก็สามารถเอากาแฟตัวนี้ผสมใส่หน่อยนึงเพราะว่าสาวแหล่นี่จะเป็นคนบ่กินหวานจ้ะพี่น้องเวลาสาวแหล่ส่งกินเนี่ยก็จะเอาเอาเอา <laughs> สาวแหล่ก็สิเอากาแฟนี่ใส่หน่อยนึง หลังจากนั้นก็ชงกินแล้วก็ สรรพคุณเขาก็บ่ ลดหายได้จ้ะพี่น้องสรรพคุณก็เหมือนเดิมเนาะถึงเขาจะเพิ่มกาแฟตัวนั้นเข้าไปนิดนึงก็สร้าง หนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าสั่งสามกล่องขึ้นไปส่งฟรีจ้ะ บักหลายจากนอนซะบ่ คือหัวแต่สีตื่นกินข้าว สนใจทักแชท add ไลน์มาเด้อจ้ะพี่น้อง อืม เอ้า สนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ กาแฟ ตราแบรนด์ เอ็น แอนด์ เอ็น ฮะ ถือเอาสนากันอยากถือ เอ้า เอ้า ฟันน้องเริ่มขึ้นแล้วน้องก็เลย เริ่มน้ำลายไหลแล้วซาแล้วสิได้ซื้อผ้าเอ่อมาใส่กันเปื้อนให้น้องอยู่จ้ะ อย่าลืมนะคะว่าท่านไหนที่ไม่กินหวานเนาะสามารถเอากาแฟตัวนี้ใส่ได้เลยนะคะ ผสมใส่กันนิดนึงแซ่บจ้ะพี่น้อง สาวแหลกก็กินจังซั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าถามว่าเอ่อลดน้ำหนักได้อีหลีบ่ คุมหิวได้ดีอีหลีบ่คุมเขาคุมหิวได้ดีจ้ะแต่ว่าส่วนลดน้ำหนักนะมันก็ เอ่อขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองเนาะเพียงแค่ว่ากาแฟเนี่ยเขาเป็นตัวช่วย ตัวช่วยให้เรากินน้อยลงแล้วก็อิ่มไวแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากให้น้ำหนักลด ลงเร็วจังเสีย เขาก็ต้องออกกำลังกายนำแล้วก็ควบคุมการกินของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแค่ตัวตัวซอยนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง โฆษณาหลายบ่ได้เดี๋ยวสิ ผิด เดี๋ยวสิว่าโฆษณาเกินจริง และการสาวแหล่อยากจะฝากถึงพี่ประภัสสรสอดศรีนะจ๊ะพี่น้องสั่งกาแฟสาวแหล่ไปสิบกล่องจะเข้าสามเดือนแล้วบ่ยอมมาโอนเงินให้เนาะบ่ยอมโอนเงินให้แล้วก็สาวแหล่โทรไปรอบแรกเพิ่นก็รับสายพอต่อมาเพิ่นก็บ่รับสายบ่อ่านสาวแหล่ก็เลยให้ลูกชายโทรไปเพิ่นก็รับสายเพิ่นก็อ้างนั่นอ้างนี่ ว่าพออยู่โรงพยาบาล เพิ่นบ่ยอมโอนเงินมาให้เฮ็ดจังได๋ก็โอนเงินมาให้สาวแหล่นี่เด้อจ้ะเพราะว่ากาแฟที่ลงทุนไปน่ะ มันบ่แม่น เอ่อทุนของสาวแหล่เนาะสาวแหล่ขายได้เท่าใดสาวแหล่ก็ทยอยคืนเพิ่นเนาะถึงเอ่อ เอฟ ซี ที่ลงทุนให้เนาะพี่วันน่ะเพิ่นจะบ่เร่งรัดแต่ว่าในความที่เฮาเป็นหนี้เพิ่นเฮาก็พยายามที่จะทยอยส่งเพิ่นตลอดเนาะจ้ะพี่น้องส่งเทื่อละงวดเทื่อละงวดจังซี้แล้วถ้าเกิดว่าท่านสั่งกาแฟไปสิบกล่องเป็นเงิน สองพัน เนาะเพราะว่าเพิ่นเอาไปขายต่อตอนแรกนะเพิ่นก็เว้าดีอยู่จ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าคันบ่โอนเงินให้นะสาวแหล่ก็สิประจานเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้รวยเนาะเฮาก็หาเช้ากินค่ำหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่วนสิได้เงินแต่ละบาทเพิ่นเอาไป สองพัน จังซี้ สาวแหล่สิเฮ็ดจังได๋สาวแหล่ก็ต้องหาเงิน เพิ่มเพื่อจะอ่าสมทบเนาะจ้ะพี่น้องสมทบเพื่อจะส่งคืนพี่วันเขาเนาะพี่น้อง ส่วนอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่สั่งของนำสาวแหล่แล้วก็โอนเงินมาแล้วแต่ของท่านได้รับนะสาวแหล่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเพราะว่าอ่ามันเกิดเหตุการณ์ อย่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวลูกลูกชายกับลูกสะใภ้นะเขาไม่ได้ส่งของให้สาวแหล่แล้วเนาะสาวแหล่ก็เลยให้ หลานอยู่อุดรส่งให้บัดนี้เขาส่งไปรษณีย์แล้วหลานน่ะบางเที่ยเขาก็อาจจะเขียนที่อยู่ผิดส่งไปให้ลูกค้าจังเสีย สาวแหล่ก็ เลยบอกเขาว่าให้ส่งไปใหม่เพราะว่านานแล้วลูกค้าก็ยังไม่ได้รับของสาวแหล่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ส่วนลูกค้าที่สวีเดนเนาะจ้ะพี่น้องที่สาวแหล่ส่งคลิปไปให้สาวแหล่ก็ต้องขอโทษขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าเอ่อมันเกิดความผิดพลาดนั่นก็คือทางโพสต์ที่นอร์เวย์นะเขาส่ง กรอกข้อมูลให้เฮาผิดมันก็เลยเฮ็ดให้ของน่ะตีกลับคันสาวแหล่ได้รับวันจันทร์นี่สาวแหล่ก็สิส่งให้เพิ่นใหม่ซึ่งค่าส่งรอบนี้คือว่า ฟรีจ้ะสองรอบแล้วพี่น้อง ซอยอุดหนุนแม่ลูกอ่อนนะจ้ะพี่น้อง <laughs> ฝากถึงพี่ประภัสสรสอดศรีด้วยนะคะ คันได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ กรุณาเห็นใจแน่เด้อพี่เพราะว่าสาวแหล่นะบ่แม่นคนร่ำรวยเนาะ กรุณาใช้เงินค่ากาแฟหน่อยนะคะคันว่าเอ้า ก็เคยเตือนสาวแหล่ว่าว่าอันดาคันบ่ได้เงินอย่าเฝ้าส่งของก็คือว่า สาวแหล่ก็เฮ็ดตามคำที่ เอฟ ซี แนะนำอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าพี่คนนี้เนาะพี่ประภัสสรสอดศรีน่ะเพิ่นก็เว้านำดีเพิ่นก็ตอนแรกเพิ่นก็ดีอยู่พอหลังๆเฮาส่งให้หลายสิเพิ่นก็เงียบเลยบ่ยอมคืนเงินเลย ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย